สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 15 กันยายน 2565 เป็นการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายของมื้อนี้ไปจนฮอดช่วงบ่ายของมื้ออื่นเนาะครับ ในช่วงเที่ยงจนฮอดช่วงบ่ายของมื้อนี้ก็ถือว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเริ่มมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองที่ปรากฏให้เห็น ไปตรวจสอบสภาพอากาศจากแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยา อันนี้ก็เป็นแผนที่อากาศในช่วงเวลา 7 นาฬิกาของมื้อนี้นะครับก็สิพบว่ามีตัวแปรที่สำคัญเป็นลักษณะของร่องมรสุมที่พาดผ่านทางด้านของภาคเหนือตอนบน ประเทศลาวตอนบน เข้าหาตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทางด้านของประเทศเวียดนามตอนบนนะครับเหตุให้ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็ถือว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็สิมีฝน หรือฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้ โดยมีการกระจายตัวที่ถือว่าดีเลยทีเดียว ส่วน ภาพถ่ายดาวเทียมลักษณะของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นในช่วง เที่ยงจนฮอดช่วงบ่ายของมื้อนี้นะครับ ก็สิเป็นลักษณะของกลุ่มเมฆที่ปรากฏให้เห็นนะครับ โดยสิมีการเพิ่มขึ้นเป็นระยะระยะ ตรวจสอบ ฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเที่ยงจนฮอดช่วงบ่ายนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นก็สิพบว่ามีกลุ่มฝนที่ปรากฏให้เห็นนะครับ เริ่มสิมีกลุ่มฝนที่ก่อโตขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีการกระจายโต เพิ่มขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ โดยกลุ่มฝนก็มีการกระจายตัวที่ถือว่าค่อนข้างที่สิดีนะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านของจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร กาฬสินธุ์นะครับรวมไปฮอดทางด้านของจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งก็มีลักษณะของ ฝนและก็ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้นำนั่นเองนะครับ ตรวจสอบการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าก็ถือว่ามีฝนหรือฝนฟ้าคะนองที่กระจายตัวได้ดีอยู่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักได้นำในบางหม่องบางพื้นที่นะครับ ส่วนหลายสิเป็นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และก็อุดรธานีนะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายจนฮอดช่วงแลงอยู่ในเกณฑ์ 30 จนฮอด 34 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของมื้ออื่นเช้า 23 จนฮอด 25 องศาเซลเซียส นี่ก็ถือว่าอาจสิเพิ่มจากเมื่อวานแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในรายสัปดาห์ตั้งแต่มื้อนี้วันที่ 15 กันยายนไปจนฮอดมื้อวันที่ 21 กันยายน 2565 สิเป็นสัปดาห์ที่มีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในช่วง หลังนะครับ ตั้งแต่มื้อวันที่ 17 กันยายนเป็นต้นไป มีแนวโน้มที่สิมีฝนหลายขึ้นนะครับ มีการกระจายตัวของฝนที่ดีขึ้น และก็สิมีฝนตกหนักได้นำนะครับ นี่ก็คือโดยรวมของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สำหรับ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามีการ กระจายตัวของฝนที่ถือว่าดี ส่วนหลายสิเป็นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และก็อุดรธานีเนาะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 15 จนฮอด 21 เนาะครับ สิมีลักษณะฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เป็นระยะระยะ โดยสิมีฝนหลายขึ้นเนาะครับ มีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 17 จนฮอด 21 กันยายนเนาะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักได้นำในบางหม่องบางพื้นที่ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดสัปดาห์เนาะครับ สำหรับในคลิปบ่ายประจำวันที่ 15 กันยายน 2565 นี้ กับผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน